สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็มา ดูพระ แล้วก็ให้ความรู้กัน ในทางด้านดูเนื้อพระ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะเน้นในการให้ดูพระ ผมจะไม่ค่อยพูดเกี่ยวกับ ประวัติการเป็นมาการสร้างพระ แล้วก็มีเนื้อพระมีอะไรบ้าง แต่จะชี้ให้เป็นบางส่วน นะครับ แต่ละพิมพ์แต่ละอย่าง เพราะผม ได้สะสมพระ ซึ่งเป็นมรดกจาก ปู่ย่าตายายแล้วก็ พ่อ นะทั้งพ่อตัวเองและพ่อทั้งพ่อตา ก็มีพระ เอ่อที่ ให้เราสะสมไว้ดูเนื้อดูตัวอย่างได้ แต่ผมสะสมมาตั้งแต่อายุ สิบเจ็ดนะครับ ที่เรียน วิไลครูพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งผมเกิดที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็มาโตที่พิษณุโลก แล้วก็ทำงานที่กำแพงเพชรบรรจุเป็นครู ครั้งแรกแล้วก็มา ได้ ครอบครัวอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยอำเภอเมืองอยู่ใกล้ตัวเมืองสี่กิโล นะครับ อยู่สี่เลนนะครับตอนนี้มีเสียงรถอะไรก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับมีซึ่งมีเสียงรบกวน ครับ แล้วก็ข้างบ้านก็ ชิดติดกันยาวตลอดเลยนะครับทั้งสองฝั่ง ครับเดี๋ยวมาชมพระที่ เอ่อที่ผมจะให้ชมแล้วก็จะแนะนำในการดู ดูเนื้อดูผิว นะครับ ก็มีตัวอย่างพระเนี่ยฮะอันนี้จะเป็นพระเนื้อสำริดนะครับ ตั้งแต่สมัย ปู่พ่อก็เลยได้สะสมไว้ครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ
ในการกล้องส่องพระสยามก็ให้ความรู้กับผู้ที่ชื่นชอบในการ ดูพระและก็ สะสมพระเช่าซื้อพระกันนะครับ วันนี้ ผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์นะก็ได้นำพระท่ากระดานหูช้าง นะครับ มาแนะนำให้ท่านชม ให้ฟังกัน นะครับ นี่ผมก็จะเล่าประวัติ คร่าวๆ เรียกว่า พระท่ากระดานหูช้าง ครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย ทางวัดเหนือเนี่ย อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆนะฮะให้ให้ให้รู้จักกัน นะครับ ทางวัดเหนือจังหวัดกาญจนบุรีโดยคำสั่งของ พระเทพมงคลรังสีเจ้าอาวาสวัดเหนือ หรือวัด เทวสังฆาราม และเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีก็ได้ทำการขุด เจาะ พระเจดีย์องค์หนึ่งเพื่อทำการที่จะบรรจุพระเครื่อง ยี่สิบห้า ศตวรรษ ได้ขุดเป็น โพรง ขนาดที่ให้คนลอดเข้าไปได้ประมาณสองศอกนะครับ ปรากฏว่าข้างในพระเจดีย์บรรจุทรายละเอียดไว้เต็มเลยครับแล้วก็ อัดจนแน่น ครั้งเมื่อได้ทำการขุดทรายออกมาก็จะพบตรงกลาง มีไหกระเทียมเคลือบสีดำ บรรจุ พระ เครื่องต่างๆอยู่หนึ่งไห แล้วก็ที่ใต้ไหก็มีพระศิลาพระศิลาแรงที่ชำรุด ประมาณ สี่ห้า แผ่นนะครับที่วาง เรียงล้อม ไหอยู่ ส่วนตรงกลางก็มีพระ เครื่องต่างๆฝังบนอยู่ อยู่กับทราย จำนวนมากทางวัดก็จึงได้ทำการ ขนเอาพระ ออกมานะครับ ได้พระ มาจำนวนมากมาย นะครับก็มีพระ ที่ได้ดังนี้ครับ มีหลวงพ่อโตหรือหลวงพ่อ โบ นะครับเนื้อดินเผา แล้วก็พระปรุหนังฐานธรรมดา พระปุหนังฐาน ปาโตะ พระปุหนังพระ พระอู่ทองฐานบัวเกศคดนะครับ พระ อู่ทองเสียนจักร พระอู่ทองพิมพ์เล็กพระอู่ทองพิมพ์ใหญ่ พระอู่ทองมือซ้ายพระ ขุนแผนพิมพ์เล็กแล้วก็พระขุนแผนพิมพ์ใหญ่ พระท่ากระดานหูช้างตัดชิดเนี่ยครับอันนี้ท่าท่ากระดานตัดชิดนะฮะอย่างอย่างของผมมีมีทั้งหมดสามพิมพ์มีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับที่ผมเรียกอยู่ แล้วก็พระท่ากระดานหูช้าง นะครับ ฐานเป็น เส้นเนี่ยครับเป็นลายตะแกรงเนี่ยคือเนี้ยนะแล้วก็อันนี้ตัดชิดนะครับ แล้วก็ยังมีพระ ติตีกาย พระสมัยธราวดีขนาดเล็ก ปรางปฐมนิเทศนะครับ แล้วก็ พระสมัยธราวดีขนาดใหญ่ปรางปฐมเทศ แบบนั่งห้อยนะครับพระบาท มันนั่งห้อยพระบาท หรือนั่งเก้าอี้ เนื้อดินเผา ปิดทอง เอ่อปิดทองร่องชาติกว้างสิบหกเซน สูงสิบเจ็ดเซน นอกนั้นก็ยังมีพระท่ากระดานพระโคนสมอ แล้วก็มีพระสมาธิปางมันพิชัยพระปา ใสเอ่อพระปางสายญาตินะครับ พระง่วก็มี นะ นะครับมีหลาย อย่างหลายชนิดเลยที่อยู่ในเจดีย์ องค์นี้นะครับ อันนี้คือประวัติ พุทธคุณของพระท่ากระดานหูช้างนี่ก็ ทางด้าน แคล้วคลาดคงคงกระพันนะครับ ก็ผมก็เคยเล่าให้ ท่านผู้ชมไปครั้งหนึ่งแล้วว่ามีตำรวจ อดีตตำรวจคือเกษียณมานะ ก็ได้มาเอาไปตัดสายรุ้ง ที่อยู่บนท้องฟ้าก็ออกเป็นท่อนท่อนท่อน นะครับแล้วก็ต่อไม่ได้เพราะไม่ได้เรียนคาถาต่อรุ้งแล้วก็ทำให้ครอบครัวตัวเองนะครับ ที่ แตกแยกกันนะครับผมเคยเล่าไปแล้วนะครับก็ในคลิปวิดีโอ ครับก็โทรมาพูดมาคุยกันกับอาจารย์สุทัศน์ มั่นเขตวิทย์นะครับรายการกล้องส่องพระ ก็มีพระหลากหลายให้ท่านชมอ่ะมาชมเนื้อกันนะ ชมประวัติไปละ เนี่ยครับเนื้อเนื้อพระกรุจะต้องเป็นอย่างนี้นะครับดูเลยนะ นะ อ่านะ เนื้อดินนะครับ แต่เคาะเป็นหินเลย นะครับ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ตัดชิดครับ ตัดชิดก็คือตรงนี้ครับ นะ ก็คือเอา ตรงเนี้ย ตรงตะแกรงฐานตรงเนี้ยไม่เอาตัดตัดชิดองค์เลยนะครับเอาแต่ฐานบัวมานะครับเนี่ยเอาแต่ฐานบัวมานะครับ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าตัดชิดอันนี้พิมพ์กลางผมเรียกงี้นะ เพราะผมมีอย่างเงี้ยแล้วอันนี้ผมเรียกพิมพ์เล็กนะครับ ที่ว่าเป็นเส้นได้ที่อยู่ในตำรา เนี่ยครับ นี่เป็นพระ ที่ ชื่อเสียงดังมากนะครับ ถ้าใครมีไว้เนี่ย และหายากนะ เพราะมีน้อยไม่ไม่ไม่ได้มีมากนะครับ เนี่ยตั้งแต่รุ่น รุ่นปู่รุ่นพ่อผมก็ได้สะสมไปทั่วประเทศเพราะเป็นคนชอบอะฮะ นะครับ ดูเนื้อครับเนื้ออย่างเงี้ย เขาใช้เวลานะครับ หลายร้อยปี ถึงจะได้เนื้ออย่างนี้ถ้าพระใหม่ เนื้ออย่างนี้ทำไม่ได้ผมบอกได้เลยนะครับ นะฮะ นะครับเนื้อ แกร่งแต่ไม่หนักนะเพราะว่าเขาแห้งขาดใจละนะครับ นะครับก็ฝากไว้กับผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ครับโทรมาพูดมาคุยกันนะทางด้าน ใต้คลิปวิดีโอ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ